ครับผมชื่อสำเร็จอรุณนะครับเป็นพนักงาน บริษัทเกี่ยวกับวงการ automotive นะครับทำงานอยู่แถวกลางเมืองก็คือแถว หัวลำโพงหรือคลองผดุงกรุงเกษมนะครับผม คือภรรยาเป็นแม่บ้านนะครับแล้วก็ลูกชายเรียนอยู่ที่จุฬาก็เป็นสิ่งที่ match กันพอดีตอนเช้าไปส่งลูกที่จุฬาผมทำงานที่หัวลำโพงเช้าไปส่งเย็นมารับแล้วกลับมานะครับ ตอนนี้ผมอยู่แบบบ้านแฝดนะครับสไตล์วิลโล ผมย้ายมาอยู่ตั้งแต่ประมาณเดือนกันยาประมาณกลางเดือนกันยาได้ครับ 2564 สาเหตุที่เลือกโครงการ Eco House เนี่ยคือผมใช้เวลาในการเลือกหมู่บ้านหรือบ้านที่ผมจะพักอาศัยอยู่เป็นระยะเวลาที่ยาวนานผมก็ไปสำรวจโครงการต่างๆรอบบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ด้าน ราคาอันดับหนึ่งด้านสิ่งแวดล้อมนะครับด้านคุณภาพของสังคมนะครับส่วนกลางสาธารณูปโภคนะครับเปรียบเทียบแล้วเนี่ยที่เนี่ยเป็นโครงการที่ลงตัวที่สุดในความคุ้มค่านะครับ อยู่เรียกว่าถนนกรุงเกษมนะครับ คลองผดุงกรุงเกษมช่วงวัดเทพศิรินทร์ระยะทางจากโครงการไปถึงที่ทำงานประมาณ 25 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาทีซึ่งถือว่าไม่เยอะเลยนะครับสำหรับสังคมเมืองที่ในการเดินทางไปสถานที่ทำงานไม่เกิน 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาที สิ่งสำคัญคือแรกๆเลยเราคุยกันแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าถ้าเราจะซื้อบ้านใหม่เนี่ยเราไม่จำกัดพื้นที่แต่ขอให้อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพปริมณฑล 1 คือไม่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมที่มีมลภาวะที่ไม่ดี 2 เราต้องการสิ่งแวดล้อมหรือสังคมที่ดีเพื่อตอบโจทย์ในการดำรงชีวิตของเรานะครับแล้วก็แบบที่บอกก็คือว่าเมื่อเปรียบเทียบหลายๆอย่างเนี่ยที่นี่คุ้มค่าที่สุดครับ จริงๆพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยอันนี้เป็นองค์ประกอบอยู่ส่วนหนึ่งส่วนที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดว่าเราศึกษาลงไปในรายละเอียดเนี่ย โครงการนี้มีอยู่ประมาณ192 ยูนิต นะครับ ในขนาดพื้นที่ที่เหมาะสม เมื่อเปรียบเทียบกับหลาย ๆ โครงการที่มีจำนวนยูนิตที่มากกว่า ความเป็นส่วนตัวที่เนี่ยจะสูงกว่าหลาย ๆ โครงการนะครับ เรียกว่าสวนสาธารณะหรือว่า สถานที่ออกกำลังกายใกล้เคียงกัน แต่เมื่อเปรียบเทียบยูนิตต่อยูนิตแล้วพื้นที่ตารางเมตรต่อผู้อาศัยเนี่ยที่นี่จะคุ้มค่ามากกว่า และเป็นธรรมชาติมาก จริงๆอันนี้สำคัญเลยคือครอบครัวผมอะก็คือเป็นครอบครัวหนึ่งที่เวลา ไปช้อปปิ้งหรือว่าทานอาหาร ก็ต้องมีห้างสรรพสินค้าที่ใกล้เนี่ยก็คือผมวัดระยะทางเหมือนกันก็ประมาณ 22 กิโลเดินทางประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับก็อาจจะเป็นเซ็นทรัลศาลายา หรือว่าไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเวสเกตตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางนะครับอันนี้จริงๆเราใช้ประจำอยู่แล้ว ไอ้พวกห้างสรรพสินค้า เอาแบบนี้เลยก็คือว่าคะแนนเต็ม 10 ผมให้ 10 เต็ม 100 ผมก็ให้ 100 ที่ผมเปรียบเทียบตั้งแต่แรกก็คือเปรียบเทียบยูนิตต่อยูนิตพื้นที่ความเป็น private ของแต่ละโครงการที่เนี่ยคุ้มค่ามากที่สุดมีทุกอย่างเหมือนกันแต่ความคุ้มค่าได้เกินราคาโดยเฉพาะ ค่าส่วนกลางที่อื่นอาจจะเสีย100แต่ที่นี่เสียประมาณ 5-60% ของโครงการอื่นถ้าเกิดคุณอยากจะมีสังคมที่ดีความคุ้มค่าแล้วก็อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงผมแนะนำ EcoHaus ครับ ปิ่นเกล้าศาลายาไม่ผิดหวังครับ